คำเตือน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูล รวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เหรียญ OP นะสำหรับวันนี้ครับสิ่งที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะ จะเป็นในเรื่องของแนวทางของ OP ที่ยังสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ เดิมผมลุ้นนะครับว่า OP เนี่ยมีโอกาสที่จะลงตรงนี้นะครับเป็นซิกแซกนะ แต่pattern การลงทั้งหมดของ OP ตรงนี้เนี่ยทำให้ผมมองว่าไม่น่าจะใช่ซิกแซกนะครับ เลยขอพักกรณีซิกแซกไว้ก่อนนะครับ อืมทีนี้เนี่ยจะเหลืออยู่ สอง กรณีด้วยกันนะที่ OP เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้ครับ แนวทางแรกคือที่ผมตีอยู่นี่ครับ คือ OP จะลงเป็น non standard correction ของอะไรสักอย่างนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยยังไม่ใช่wave หนึ่งจริงๆนะครับ มีโอกาสนะครับที่ OP เนี่ยจะร่วงลงไปแล้วหลุดทำ new low อีกรอบนะครับ สิ่งที่เราต้องเฝ้าแล้วก็โฟกัสว่าจะหลุด low แบบนี้ไหมเนี่ย ก็ต้องอยู่ที่ขา X เนี่ยครับ การดีดขึ้นไปของ OP นะ ถ้าไม่สามารถทะลุ หนึ่งจุดเจ็ดหก ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะครับ มีโอกาสนะครับสูงมากๆนะที่จะร่วงลงไปทำ new low นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมจะยังไม่ลงรายละเอียดของแนวทางนี้นะครับ เพราะอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆเนาะว่ากว่าที่จะหลุด new low ได้อะ OP ยังมีแนวรับอยู่ตรงนี้ครับ สาม แนวรับนะ ดังนั้นก็มันมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้เสมอนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยก็จะเหลืออีกแนวทางหนึ่งนะครับ คือในส่วนของภาพใหญ่เนาะผมเปิดสี่ชั่วโมงเล็กๆค้างไว้อ่ะตรงนี้ครับว่า OP เนี่ยมีโอกาสที่จะลงเป็น correction flat นะครับ ทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยกำลังสร้างฐานอยู่นะ A กำลังทำ B นะครับตรงนี้เนาะเหลือขา C นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะเป็นแฟดได้ไม่รู้ว่าแฟดอะไรนะครับ ต้องขึ้นไปเนี่ยทะลุ หนึ่งจุดเจ็ดหก ดอลลาร์ให้ได้นะครับ อย่างน้อยนะ ถ้าจะขึ้นไปมากกว่านี้ก็เต็มที่เลยนะ เป็น weak B เป็น strong B เป็น normal B ได้หมดนะ เออ ขอให้เป็นแฟดนะครับ จะสวยงามเนาะ ภาพที่เห็นขาขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทีนี้เนี่ย time frame day เราพูดถึงไปละนะ ว่าต้องทะลุขึ้นไปเนี่ยในอนาคตนะให้ได้นะ หนึ่งจุดเจ็ดหก เนาะ ทีนี้เราไปดูในภาพย่อยนะ time frame สี่ ชั่วโมงกันบ้างนะ ตรงนี้เนี่ยในส่วนของเมื่อวานนะครับ OP ได้ขึ้นไปจบขา A นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของขา B นะครับ ใน correction ขา B ตรงนี้เนี่ย เอาเท่าที่กราฟเห็นนะ เป็น correction ของ Strong B นะครับ Irregular Flat นะ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่า C เนี่ยครับต้องต่ำกว่า A ลงมานะครับอืมทำให้ผมก็มองหาแนวรับที่ต่ำกว่า A รอไว้เลยนะครับ ก็จะมี Demand Zone ตรงนี้นะครับ กรอบเขียวนี้นะ อยู่แถวแถว หนึ่งจุดศูนย์สองศูนย์ นะครับ ไปจนถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้าสี่ ดอลลาร์นะครับออยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนราคาบาทแถวๆนี้จะประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด บาทนะ อืม ก็รอช้อนตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเทรดสั้นนะครับใน correction ขา B ทั้งหมดตรงนี้นะครับ อืม ก็เป็นจุดที่ดีนะที่จะเก็บของนะครับ เพราะถ้าเรามองในภาพใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าถ้าตรงนี้มันเป็น หนึ่ง จริง แล้วตรงนี้เป็น A นะครับ หลุม A เนี่ย แล้วมันขึ้นไปเป็นแฟตอ่ะ มีโอกาสนะครับที่จะเป็นแฟตที่ค่อนข้าง bullish นิดนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันเป็น correction ที่ bullish จริงๆเนี่ยมีโอกาสที่ C จะยกนะครับ C สูงกว่า A ดังนั้นเนี่ยการเก็บที่หลุม A ในการลุ้นเป็นแฟตเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นจุดแรกนะครับที่จะเริ่มเก็บของไม้แรกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีของเลยนะจุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้นะครับเราลองย้อนกลับมาดูในส่วนของ correction ที่กำลังก่อตัวตรงนี้นะถ้าเราลองวัด Fibo คร่าวๆนะครับเพื่อหาอนาคตนะครับนี่อ่าไว้ประมาณนี้จะสังเกตได้ว่าโอ้โหค่อนข้างที่จะ FOMO ขึ้นไปมากๆเลยนะครับโอกาสที่ op จะทำขา C ขึ้นไปนะอืมก็ค่อนข้างขึ้นรุนแรงเลยแหละนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องลุ้นแล้วแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย A เนี่ยยังไม่จบดีหรือเปล่านะครับตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้ว A อาจจะอยู่บนนี้ก็ได้นะเออแล้วก็ทำ B แล้วขึ้น C ขึ้นไปแรงๆอีกรอบนะครับไม่รู้นะครับรอกราฟเฉลยเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยภาพย่อยเนี่ยเราเห็นละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราก็ลุ้นก่อนว่าตรงนี้อาจจะเป็น A แล้วก็ได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดู อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงกันนะสำหรับ OP นะครับอืมเปิด อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาปึ๊บอ่ะจะสังเกตได้ว่า High B นะครับช่วง สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมานะครับ อาร์ เอส ไอ มีการอ่อนแรงแล้วนะเป็นสัญญาณอ่อนแรงนะครับ ก็ไม่มั่นใจนะครับอาจจะจบขาขึ้น B ตรงนี้แล้วก็ได้นะครับถ้ายังไม่จบล่ะถ้ายังไม่จบก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเป็น irregular failure flat หรือว่า running flat กันต่อไปนะครับอืมแต่ถ้าจบตรงนี้ก็โอเคแหละนะ Strong B อ่ะ FOMO แน่นอนนะครับสำหรับขา C ที่จะขึ้นต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอ่ะดังนั้นก็ช่วงค่ำไปจนถึงพรุ่งนี้นะไม่รู้ว่าหลุม C จะลงไปถึงเมื่อไหร่นะครับก็รอช้อนแถวๆนี้ก็ได้นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ด่วน OP สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ